สวัสดีค่ะ จอยนะคะ เป็นเจ้าของร้าน Wila นะคะ จอยจะพาเข้าไปดูในร้าน Wila นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตามมาค่ะ คอลเลกชันแรกเป็นคอลเลกชันลายเหรียญนะคะ จะเป็นแนว military chic นะคะ ก็คือจะเป็นแนวทหารนะคะ ดูค่อนข้างทะมัดทะแมงนิดนึงนะคะ สีสันก็จะเป็นแนวสีแบบโทนส้ม โทนกรมท่า ดูเข้มแข็งนะคะ อีกทางหนึ่งที่ display ในร้านตอนนี้ก็จะเป็นคอลเลกชัน Spring Summer ซึ่งเราทำให้กับครีมทาผิวซิตรานะคะ คอลเลกชันนี้เราจะเน้นเป็นตัวการ์ตูนผิดสัดส่วนนะคะ แล้วก็จะมีสีสันเป็นสีพาสเทล แล้วก็จะมี detail เป็นพวกแบบ cutting โชว์ผิว อย่าลืมแวะมาทักทายกันที่ร้าน Wila สยามสแควร์หลังฮาร์ดล็อกคาเฟ่นะคะ